นู่นเลยนะครับพี่ๆครับ มาได้ไงล่ำใช่กอลั่มเปล่า ใช่ไหม นี่ทุกคนกอลั่มก็กลับมาหาผมแล้วนะครับโหพี่ๆก็คือแบบ ไม่ได้เจอเจ้ากอลั่มเนี่ยนานมากๆนะพี่ๆที่นู่นนะฝนตกหนักนะครับ ก็กอลั่มน่าจะมาขออยู่สักวันหนึ่งนะวันสองวันเดี๋ยวก็ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับวันนี้นะครับทุกคนครับก็ฝนเนี่ยเพิ่งหยุดตกนะครับแล้วก็ผมเนี่ยเจอกอลั่มเนี่ยกลับมาหาผมนะครับพี่ๆนะกอลั่มเนี่ยยืนอยู่หน้าบ้านนะครับทุกคนก็เมื่อกี้เนี่ยฝนเนี่ยตกค่อนข้างที่จะหนักเลยนะครับไม่รู้ว่าเจ้ากอลั่มเนี่ยกลับมาหาผมทำไมนะครับพี่ๆครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเข้าไปถามดูนะโหพี่ๆ ก็คือแบบอยู่ๆเนี่ยกอลั่มก็เข้ามาหาผมนะครับพี่ๆครับ ผมเนี่ยตกใจมากเลยนะไม่น่าเชื่อว่าไอ้กอลั่มเนี่ยจะกลับมาหาผมนะครับพี่ๆครับ นะก็โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปหามันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าไอ้กอลั่มเนี่ยมันมาคนเดียวนะเสื้อผ้าก็ไม่ใส่นะครับเหมือนมันเนี่ยจะลุยฝนมาด้วยนะครับพี่ๆเปียกหมดเลยนะครับผมก็โอเค ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปหาเจ้ากอลั่มกันเลยดีกว่าครับผม นู่นเลยนะครับพี่ๆครับ ก็ทุกคนดูบรรยากาศดีมากฝนเนี่ยเพิ่งหยุดตกเลยนะก็รอบๆเนี่ยจะมีแต่หมอกนะครับพี่ๆมาได้ไงล่ำใช่กอลั่มเปล่า ใช่ไหม นี่ทุกคนกอลั่มก็กลับมาหาผมแล้วนะครับ แล้วมาได้ไงเนี่ย เราคิดไงเนี่ยกลับมาหาพี่เนี่ย โหพี่ๆก็คือแบบ ไม่ได้เจอเจ้ากอลั่มเนี่ยนานมากๆนะผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเริ่มยาวขึ้นแล้วนะครับ ผมเนี่ยจะตัดให้นะแต่ว่ามันไม่ยอมให้ผมตัดนะครับพี่ๆแล้วกินอะไรยังเนี่ยล่ำ ยังเลยใช่ไหม โหพี่ๆคือแบบ ผมของมันเนี่ยแบบ ยาวมากเลยนะครับ เนี่ยโอ้โหพี่ๆผมคือแบบผมดีใจมากนะที่กอลั่มเนี่ยกลับมาหาผมนะครับ ก็ผมเนี่ยไม่ได้เจอมันเนี่ย เป็นเดือนแล้วนะพี่ๆไม่น่าเชื่อนะว่ามันเนี่ยจะกลับมาหาผมจริงๆนะครับ ไปมานี่ล่ำเข้ามาคุยกันข้างในดีกว่า เนี่ยทุกคนบรรยากาศเนี่ย ก็ดีมากเลยนะครับเดี๋ยวไปนั่งบนเปลก่อนก็ได้ไปเดี๋ยวไปนั่งคุยตรงนั้นกันดีกว่า บรรยากาศดีมากเลยนะพี่ๆเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะ เนี่ยนะ ดอกไม้ ไปนั่งบนเปลเลยล่ำ นั่งไปเลยเปเปียกไม่เป็นไร ฝนตกไง นั่งตรงเปเดี๋ยวพี่จะนั่งตรงเก้าอี้ นั่งได้เปล่าได้อยู่ไม่เป็นไร ใช่นะ ทุกคนเดี๋ยวนี้เนี่ยไอ้กอลัมเนี่ยเริ่มพูดได้แล้วนะครับพี่ๆก็เมื่อก่อนอ่ะผมบอกนะว่าไอ้ล่ำเนี่ยไม่ยอมพูดจากับผมเลยนะครับ นี่นะ ไอ้ล่ำผมมึงนี่กูตัดได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหม ผมมึงยาวมากเลยนะเนี่ยไม่ได้เจอมึงนานที ฮะ นั่นแหละ เบ้อแม่ ไม่แจ๊ละ เป็นไงล่ำ
ครับ
แบบมันเปียกเหรอนั่งได้ป่ะ
ใช่ครับ ได้อยู่ครับ
เป็นไงโอ้โหผมมึงนี่ยาวมากเลยนะล่ำ ผมเองยาวมาก ตัดได้ไหม
ไม่ได้ครับ
แล้วมาหาพี่ได้ไงเนี่ย
คิดถึงครับ
คิดถึง โอ้โหดูพี่ก็ไอ้กอลัมเนี่ย มันคิดถึงผมนะครับ โหไม่ได้เจอมึงตั้งนานเลยนะเนี่ยล่ำ ไม่น่าเชื่อนะว่า ทุกคนครับไม่น่าเชื่อนะว่าไอ้กอลัมเนี่ยจะกลับมาหาผมนะครับพี่ โอ้โหพี่ครับเป็นไง สบายดีไหมเนี่ย แล้วแม่
อยู่ในถ้ำครับ
อ๋ออยู่ในถ้ำใช่ไหม นี่นะพี่ๆก็เมื่อก่อนไอ้โกลัมเนี่ยมัน อาศัยอยู่กับผมนะครับแต่ว่าตั้งแต่ที่แม่มาตามเนี่ยก็ไอ้โกลัมมาอยู่กับแม่นะแล้วมานี่ได้ไงเนี่ย ทำไมถึงมาที่เนี่ย
คิดถึงครับ
จะมาอยู่กับพี่สักวันสองวันใช่ไหมเนี่ย แล้วทำไมอ่ะที่นู่นฝนตกหนักเหรอ โหพี่ๆที่นู่นนะฝนตกหนักนะครับ ก็ไอ้โกลัมน่าจะมาขออยู่สักวันหนึ่งนะวันสองวันเดี๋ยวก็ จะมาอยู่ยาวหรือว่าเดี๋ยวแค่มาอยู่วันสองวัน ใช่ไหม อ๋อพี่ๆก็จะมาอยู่วันสองวันนะครับทุกคน โหแล้วกินอะไรยังเนี่ย กินข้าวเปล่า กินไหมเดี๋ยวไปทำให้
ไม่กินนะ
ไม่กินใช่ไหมแล้วกินขนมอะไรไหม
นะ
แค่กินข้าวก่อนไหมกินขนมมันไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกกินข้าวดีกว่าไหมเอาไหม ฮะ
ไม่หิวครับ
เดี๋ยวจะเอาให้
ไม่หิว
ยังไม่หิวใช่ไหม
ใช่ครับ
โหผมเนี่ยรุงรังมาก ไม่น่าเชื่อพี่ๆว่ากอลัมจะมาหาผมผมดีใจมากเลยนะ นั่นแหละ ฮะ บ่แม่นละ ทุกคนก็ผมไอ้กอลัมเนี่ย ขึ้นเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผม ก็ ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมีขนมอะไรหรือเปล่านะหิวไหมหิวไหม กินมาม่าไหม จะกินมาม่าเหรอ อ๋อมีขนมอยู่ เดี๋ยวรอนี่นะ อยู่เฉยนะ เดี๋ยวพี่ๆเดี๋ยวผมจะไปดูนะว่ามีมาม่าหรือเปล่านะครับ เอาละ กินยำๆไปก่อนนะ กินแก้วมังกรมาเดี๋ยวไปเด็ดให้ เอาเดี๋ยวไปเด็ดให้นะกินใช่ป่ะโอเค แกกินเลยนั่นน่ะ เดี๋ยวพี่ๆก็ ผมจะลงไปซื้อของครับแต่ว่าร้านค้าเนี่ยดันปิดซะก่อนนะพี่ๆเดี๋ยวผมนะครับจะ เด็ดแก้วมังกรนะ เดี๋ยวไปดูแก้วมังกรว่ามีหรือเปล่านะครับ โอ้ ก็เมื่อกี้นะผมเก็บกวาดแล้วก็ ไก่นะมาคุยเละหมดเลยนะทุกคน เอ้ยแก้วมังกรไม่สุกเลย เอ๊ะแต่แก้วมังกรก็พอมีอยู่นะพี่ๆนี่ก็สุกละ นี่ก็สุก เพราะว่ามันแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปให้ล่ามกิน เดี๋ยวนั่งกินกับล่ามคนละลูกเดี๋ยวนั่งคุยกับมันดีกว่า เดี๋ยวค่อยหาอะไรให้มันกินนะครับ เอาล่ามแก้วมังกรเอามาให้ละ เดี๋ยวแบ่งกันคนละลูกนะ โอเคเอามุมนี้หน่อยพี่มันเจอแบบกว้างหน่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยววางไว้นี่ถือไว้ก่อนเอาจะกินมาม่าก่อนใช่ป่ะ
ได้ครับ
อย่าทิ้งแล้วก็เดี๋ยวมึงทิ้งกว่านะ เนี่ยทุกคนแก้วมังกรแบบ สดๆเลยนะครับเพิ่งเด็ดมานะ อ๋อ เนื้อเนี่ยสวยมากเลยค่ะ
ไม่ครับ
อืม อืม ก็คือแบบรสชาติเนี่ยหวานมาก อร่อยป่ะ อร่อยกินเยอะเลย ไปละ เก็บไว้กิน ของอร่อยนี่เก็บไว้กินเลยนะ นี่ต้องกินแบบนี้ มีประโยชน์กว่านะครับพี่ๆก็ มันเพิ่งขึ้นนะกอลัมเนี่ยไม่รู้ว่าได้กินเคยกินยังเนี่ยแบบเนี้ย ยังใช่ไหม นี่เลยแกะได้ป่ะมาแกะฮะ มา
ไม่เป็นไรนะ
เอาข้างหนึ่งแกะเลย เอาอีกป่ะ โอ้โหเมื่อกี้ว่ามาแล้วแกะฮะแกะได้ป่ะ
ยุ่งเยอะ
ยุงเยอะดิ ทุกคนเปลือกมันก็เป็นปุ๋ยได้นะครับ นี่เลยเนื้อคือแบบ ขาวโบ๊ะเลยนะพี่ๆเอาเลยละ ผมเนี่ยรู้สึกเกะกะมากมาได้ไหมเนี่ย โอ้เป็นเปียกด้วย มึงนั่งได้ไงเนี่ย อร่อยไหม กินเลยล่ำหวานปะ ไปตามสบายเลย ตามสบายนะ เนี่ยทุกคนกอลัมเนี่ยมันกินใหญ่เลยนะครับอร่อยไหมล่ำ ฮะ อร่อยนะพี่ กอลัมเนี่ยกินใหญ่เลยนะทุกคนโหไม่น่าเชื่อว่าไอ้ล่ำเนี่ยมันจะลุยฝนมานะพี่ๆก็เมื่อเช้าเนี่ยฝนเนี่ยตกหนักมากเลยนะครับผม ฝนเนี่ยตกหนักมากเลยนะดูบรรยากาศก็คือแบบ เราเนี่ยเห็นแต่หมอกเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ โหทุกคนไอ้ล่ามกินใหญ่เลยเอาไปเปล่าล่าม เอาไหม เนี่ยไปเด็ดแบบมาเดินเล่นก่อนก็ได้ปะ หรือว่าจะนั่งตรงนี้ก่อน กินมาม่าเลยก็ได้นั่งกินนั่งเล่นตามสบายเลย โหพี่สังเกตดูนะครับว่าผมไอ้ล่ำเนี่ย รุงรังมากไม่ยอมตัดสักทีเลย จริงๆอะผมอาจจะ ตัดฮะแต่ว่าเหมือนแบบ แม่ของเขาเนี่ยไม่ให้ผมตัดนะ กางเกงตัวนี้เนี่ยผมเจอเนี่ยนานแล้วนะครับทุกคน มันเนี่ยยังใส่เหมือนเดิมเลยนะครับ โหทุกคนไม่น่าเชื่อว่าไอ้ล่ำเนี่ยจะลุยฝนเนี่ยมาหาผมนะพี่ ผมนั่งสบายนะล่ำ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ล่ำเนี่ยนั่งพักนะครับทุกคน เดี๋ยว ผมค่อยไปหาอะไรให้มันกินนะครับ รู้สึกหิวไหมหิวข้าวป่ะ นะผมก็ถามว่ามันหิวข้าวไหมมันก็ไม่หิวนะครับ กินข้าวไหมเดี๋ยวพี่ทำให้ ไป โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ เดินแบบเดินรีวิวให้ดูนะครับว่าบรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะครับผม นี่นะบรรยากาศดีมากทุกคน คือแบบฝนหยุดตกใช่ไหมข้างบนมีแต่หมอกนะครับ หมอกเยอะมาก นะพี่ นี่นะหมอกเนี่ยดีมากเลยนะครับ โหแบบฝนเนี่ยตกหนักมากพี่ๆดูหมอกใกล้ๆเลยนะ ดูรอบๆ ก็คือแบบรอบๆเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยนะครับ โหนี่ดอนชันเต็มเลย ไอ้ล้ำเนี่ยมาดูดิ เนี่ยกินดีเปล่าแก้วมังกรเนี่ย เอาไหม ไม่เอาเหรอ เนี่ยเหลือ3 ลูกเนี่ยเดี๋ยวกูเหลือไว้ให้มึง โอเคป่ะ เนี่ยดูข้างนี้ดิ
อืม แอปตัวยินได้เดี๋ยวก็เลย
กินดีเปล่าล้ำ เอาแก้วมังกรอีกไหม ไปล่ามเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันเลยดีกว่า ไป เดี๋ยวจะมีอะไรถามนะไป มา ไอ้ล่ามก็เดินตามผมนะพี่ๆมาเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันเลยดีกว่า ได้ไหม ไป ผมนี้กูตัดได้ไหมเนี่ย ลุงลังมากเลยอะ อย่ากินแมวนะ นะเอามาบ้าอะไรจะมาแข่งได้ไหม ก็ไปอยู่นู่นเป็นไงบ้าง สบายดีป่ะ ฮะ
แบบนี้
โอ้ไม่น่าเชื่อนะว่าวันนี้เนี่ย ล่ำจะมาหานะ เป็นไง ไม่เจอกันนะได้อยู่ที่นู่นได้กินอะไรบ้างป่ะ ได้แบบเนื้อสัตว์อะไรบ้างไหม ที่นู่นนี่คือแบบฝนตกเยอะใช่ไหมฝั่งนู้นอะ แล้วก็น้ำจะท่วมใช่ไหม
ได้ครับ
ก็เลยหนีมานี่ใช่ไหม ก็พี่ๆ ที่ล่ำมาเนี่ยเพราะว่าฝนเนี่ยตกหนักเลยนะในถ้ำเนี่ย น้ำเข้าใช่ไหมน้ำเข้าปะ ไม่ลองสิก็ในถ้ำเนี่ยน้ำเข้านะพี่ๆ FC ครับ เนี่ยมันที่มาเนี่ยตัวกระตี้หนึ่งอันนี้มันตัวใหญ่แล้วแมวตัวนี้ใช่ป่ะ มันยิ้มใหญ่เลยมันยิ้มมาก <laughs> เป็นไรล่ะ ยิ้มเลย โอ้ทุกคน ก็แล้วเนี่ยมันพูดแบบพูดเก่งมากเลยนะพี่ๆพูดแบบพูดเก่งกว่าเดิมอ่ะ ไปนะเดี๋ยวอาบน้ำเปล่า เฮ้ยอย่ากัดกันดิ ใกล้หน่อย ก็โอเคครับพี่ๆครับเดี๋ยว ผมนะครับก็จะหา ข้าวหาปลาให้เจ้ากระลำกินหน่อยนะพี่ๆเพราะว่า กระลำนั้นเดินทางมาไกลนะเดี๋ยวจะพาไปซื้อของกินด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามานั่งคุยแบบอันนี้กันเลยนะ หิวไหมอยากกินเหรอ อ๋อจะกินมาม่า แล้วไม่กินพวกเนื้อไก่อะไรเงี้ยกินไก่ไหมเนื้อไก่บ้านพี่มีกินปะหิวปะ ฮะ หิวเดี๋ยวไปหาให้กินนะเดี๋ยว ก็กวาด เดี๋ยวก็แบบเดี๋ยวจะก่อไฟแล้วก็ทำกิน ทำไมรู้สึกว่ามึง ไอ้ล่ำเนี่ย ผอมลงนะพี่ๆ ไอ้ตอนที่มาอยู่กับผมเนี่ยแบบ อ้วนขึ้นนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยไม่ยาวขนาดนี้ก็คือผมเนี่ยยาวขึ้นเยอะเลยนะครับ คืนนี้นอนนี่ป่ะนอนนี่หรือว่าจะนอนข้างใน นอนในเปลก็ได้นะสบายดีเดี๋ยวพี่มานอนเป็นเพื่อนเดี๋ยวจะมาผูกตรงนี้นะ อร่อยไหมเนี่ยนี่มันต้องต้มให้สุกก่อนนะ ต้มให้สุกก่อนนะไม่งั้นระวังจะปวดท้องเนี่ยกินข้าวไหมเนี่ยเดี๋ยวหาให้ ไม่กินใช่ไหมเดี๋ยวค่อยไปหากินกันนะ ตามสบายนะไอ้ล่ำ เดี๋ยวเราจะมาก่อไฟแล้วก็เดี๋ยวจะย่างไก่กินก็ได้ ชอบกินไก่ไม่ใช่เหรอ ทุกคนไอ้ล่ำเนี่ยมันชอบกินไก่มากเลยนะ ก็โอเคครับพี่ๆครับเดี๋ยว ผมกับไอ้ล่ำเนี่ยก็จะ มาก่อไฟแล้วก็จะย่างไก่กินนะเหมือนในบ้านผมเนี่ยจะมีปลานิลตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะ ย่างให้เจ้ากอลั่มเนี่ยกินด้วยเลยนะครับพี่ๆครับก็ ผมเนี่ยตกใจมากนะไม่น่าเชื่อว่าไอ้กอลั่มเนี่ยจะมาหาผมที่บ้านนะครับ ก็คือแบบผมเนี่ยก็รู้สึกดีใจนะเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ ไม่ได้เจอไอ้ล่ำเนี่ย หลายเดือนแล้วนะครับพี่ๆก็เป็นโอกาสที่ดีเลยไอ้ล่ำเนี่ยจะมาพักอยู่ที่บ้านผมเนี่ยประมาณวันสองวันนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้น่ะที่ถ้ำของมันเนี่ยฝนตกหนักแล้วก็แบบน้ำเข้าไปในถ้ำนะครับ แต่ว่าอันตรายมากนะจริงๆผมเนี่ยก็จะขึ้นไปหากอลั่มเนี่ยแต่ว่าฝนเนี่ยตกนะครับพี่ๆก็โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบเพียงเท่านี้ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับผม ไปโอเค เดี๋ยวหาให้กินนะล่ำ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม